ไอ้ผู้ไอ้เซียมมันพูดว่าไอ้คนกัมพูชามันต้องเรียนภาษาไทย กูอยากจะบอกว่าภาษาของมึงไม่มีอะไรไปไม่ไม่ต้องไปเรียนอะไรมากมายหรอก <laughs> มันง่ายเกินไปภาษาของพวกมึงอ่ะ แค่ดูแต่แต่โทรทัศน์ก็พูดได้ และก็อ่านออกด้วย <laughs> ไม่ต้องไปเรียนอยู่ไอ้ที่โรงเรียนหรอก
โอเคครับพี่ผมเข้าใจครับภาษาไทยมันไพเราะครับพี่มันน่าฟังมันนุ่มนวลแล้วพวกพี่ก็คือดูหนังดูละครทุกอย่างวัฒนธรรมทุกอย่างจากประเทศไทยใช่ไหมมันก็เลยง่ายใช่ไหมครับพี่โอเคงั้นทีเนี้ยทางฝั่งคนไทยอย่างผมเนี่ยจะเปิดใจลองฟังภาษาพี่บ้าง แล้วผมจะลองพูดตามบ้างนะพี่นะโอเค มาครับผมพร้อม
អូនអ៊ូកបងអើយអូននៅណាណាងបងស្រឡាញ់អូនអ៊ូកម៉ាប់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 ណា
นี่คือภาษาบ้านพี่เหรอครับ อะไรมับมับมับอะไรอะไรไม่รู้ พี่พี่มีง่ายกว่านี้ไหมพี่
តូចចិត្តសែនខ្មាស់ខ្លួនឯង
ลืมมันไปเถอะพี่